It's terrifying. That we're meant to be.
มาครับวันนี้ผมจะมาแจก mod ของชูซุย ชุดซูซานโออย่างเท่ mod เนี้ยเป็น mod ใหม่นะ แล้วผมก็กะจะมาแจกตั้งนานแล้วแต่ว่า งานมันเยอะมันยังไม่ค่อยมีเวลา ก็ อาจจะมีคลิปแนวอื่นมาแทนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลงให้มันไม่ขาดมากอ่ะ คุณสังเกตที่นารุโตะดีๆนะ จะมีดาบของมินาโตะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆ feel เสื้อ ทึบๆหนาๆหน่อยอ่ะถ้าลองเปรียบเทียบ mod กับไม่ mod นะ มันจะคนละชุดกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นชุดอุซามุกิแบบ สีดำเท่ๆมันมี3ตัวก็จะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้3ตัว ส่วนตัวนี้ผมไม่ชัวร์นะ อันที่2มันเปลี่ยนหรือเปล่า น่าจะเปลี่ยนนะ ส่วนฮาตาเคะ จะมีชุดดำทั้งหมด2ชุด ก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้2ชุด ส่วนตัวนี้จะเป็น feel เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบเที่ยวออนเซ็นอะไรอย่างงี้พักผ่อนแบบสบายๆเนาะนี่ อาจจะเป็นชุดประมาณนี้ ส่วนซากุระมีชุดไหมอ่ะ เดี๋ยวดูให้ ไม่มีเป็นชุดเดิมชุดเดิม ส่วนอันนี้ก็จะมีเปลี่ยนแค่อ่านจันทานิรันดร์อ่านจันทาจำกัด ก็อันนี้ค่อนข้างเท่นะ เป็นเสื้อที่เหมือนตัวละครใหม่ แต่ก็เป็น ฮินาตะตัวเดิม อันนี้ก็จะเป็นโคโนฮามารุ แบบ ผ้าพันคอแดงเปลี่ยน feel ปกติจะเป็นผ้าพันคอสีฟ้า นี่ ชูซุยเป็นไงอย่างเท่อะผมบอกเลย แล้วก็มีคุชินะชุดว่ายน้ำ อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น2ที่แบบ เป็น feel เจ้าบ้านเป็น feel แบบแนวเจ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้ก็จะมีร่างของอิลูเซนสัมภเวสีที่ไม่มีหมวก นี่ ไง ชุดนี้เท่นะสำหรับซึนาเดะถ้าปกติมันจะเป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมแต่ชุดนี้จะออกแบบเสื้อสีดำอะไรอย่างเงี้ยเท่ๆอกบึ้มๆเลยอะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นร่างมินาโตะแบบ feel ร่างสัตว์หาง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel ออกทะเลทรายทะเลทรายหน่อยเหมือนชุดกาละอะไรอย่างงี้ ดันโซอย่างเท่อะชุดเนี้ยมันเหมือนกับ feel ไป สมาคมไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็โอบิโตะตอนแบบใส่ชุดหน้ากาก เขาเรียกอะไรหน่วยลับใช่ไหม อันนี้ซาสึเกะมีเลือดอยู่แถวตาเห็นนะ ยังเท่อะผมบอกเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดดำเข้มอันนี้น่าจะไม่มีเปลี่ยนมั้งน่าจะเป็นชุดปกติ นี่ร่างสมๆ นี่อันนี้เท่นะสำหรับผมร่างนี้อย่างเท่อะ มันจะมีชุดนารูโตะร่างปกติแหละ แต่เอาจริงเอาความเท่อะผมให้ร่างนี้อย่างเท่อะ ผมชอบทรงผมมันอะ นี่อันนี้ก็จะเป็น feel แบบมหาสงคราม เป็นแบบร่างโอคังเงะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นซาสึเกะแบบวัยเด็กผสมร่างโต นี่อันนี้ก็จะเป็นร่างปกตินะ นี่ คาบุโตะ นี่คารินดูนี่ชุดนักโทษมันไม่เหมือนนักโทษอ่ะ <coughs> มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูแบบแนวคุณครูไหม อันนี้ก็ชุดเปลี่ยนเป็นสีดำแบบ feel แบบเขาเรียกหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบหน้ากากผีอะไรประมาณนี้มีชุดดำขอบตาดำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคางูยะ อันนี้ผมว่ามันเท่นะเป็นชุดนักเรียนที่แบบเป็นร่างปีศาจเลยเพราะตัวอื่นมันไม่มีไงแต่ผมมี mod นะที่ว่าไอ้สี่ตัวนี้เป็นร่างมาเลยอ่ะมี อันนี้ไม่ค่อยมี นี่ชุดสูททำงาน ของพวกนี้จะไม่ค่อยมีนะมีเป็นบางตัวหน้าเนี้ย นี่ มือขวาอะไรขังงี้ อันนี้ก็ชุดเปลี่ยนนะ นี่ชุดเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียน ฟิลนักเรียน เท่เท่เท่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบ เหมือนอยู่ทะเลทรายเหมือนกันเป็นแคว้นน้ำ อันนี้ก็จะเป็น มิซึคาเงะอีกร่างหนึ่ง ต้องบอกว่าอีกร่างหนึ่ง นี่ชุดสีแดงปู ฮาโกระโมะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบแนวสัมภเวสีที่แบบเป็นร่างมาดาระแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะเนี่ยคล้ายๆร่างเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นชุดสัตว์หาง อันนี้จะเป็นร่างผีของอินทรา นี่ ยังไง อุบิโตะ นี่ อันนี้หน้ากากแตกนะนี่หน้ากากแตกโทบิ นี่โคนันก็จะเป็นร่างนี้ แบบสาวร็อก สาวร็อก อิทาจิร่างนี้มันเหมือนเดิมนะแต่ว่าออร่าของมันมี เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเกมนี่หน่วยลับพ่อของอิทาจิ นี่สบุศาสตร์ร่างมือขวาของ อะไรนะ อะไรอะแคว้นน้ำผมจำไม่ได้ละ นี่อันนี้คาคูร่างเจอกับนารุโตะ นี่ก็จะเป็นนานาชิ นี่อันนี้ก็จะเป็นร่างแบบเปิดเนตรละ อันนี้ก็จะเป็นชุดโอโรจิมารุ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> ชุดนารูโตะตอนเด็ก อันเนี้ย <coughs> จะเป็นคล้ายๆอยู่แคว้นน้ำมะประมาณนั้นไหม มันจะเป็นชุดเนี้ยผมรู้สึกว่าเท่ดีนะนารูโตะชุดเนี้ยเท่ดีนะ อันนี้ก็จะเป็นร่างหมดเซียน พ่อของชิกามารุ ร่าง <coughs> นารูโตะ อันนี้ก็เท่นะ นี่สีดำเดตราสีดำอันนี้ก็จะเป็นแบบมอดผ้าปิดหน้า อันนี้ก็จะเป็นชุดแขวนเท่ๆ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่มี หัว มีผ้าโพกหัว นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดแสงอุตสาจิเกน อันนี้ไม่ค่อยมีอันนี้จะเป็น <coughs> ชุดสีเหลืองแบบเท่ๆโคตรเท่อะสำหรับผมมันเท่นะ ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมไปดูชุดชูซุยกันเลยดีกว่า นี่มันก็จะเป็นออร่าสีเขียวอย่างนี้นะ แต่ว่ามันก็มอสมันไม่ได้สมบูรณ์มากมันก็จะมีสีม่วงๆคือเสื้อมอสมันยังไม่อันเนี้ยเท่าไหร่ ปึ๊บหนึ่ง
ここでは俺が全てを支配。
อย่างเท่อะผมบอกเลย
現実に抗う術はない。
นี่ของอิทาจิก็จะเป็นสีแดง
気軽に呼んでくれ。
เฮ้ยจุ๊บ <coughs> ไป โอ้ พอเล่นจอยแล้ว ชาร์จยาก <laughs> ไป ประสาน
これが内派の力だ。それじゃ。
อึ๊บ อืม หาตะเข้หลบดีมากเลย โอ้ วิ่งเข้าไฟ ได้ไหม เออได้ปะ <coughs> นะนึกว่าจะไม่โดนซะละ
これが俺たちとお前の覚悟の差だ。
ไม่
勝負あり。そこまで。これが内派の力だ。ここまでだ。一族の。
ไปเดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไป ก็เอาแค่2เกมพอไม่เอาเยอะหรอก ไม่ ปะทะอินดรา จึ๊บ จึ๊บโอ้ยโดนสายฟ้า จังหวะแบบ โปปามาก
お前ごとき俺の相手ではない。
โอ้เพลงนี้เข้ากับจังหวะนารูโตะโดนตกจริงๆนะ ต้องรีบชาร์จจักราละเฮ้ย เอ้ยแพ้ป่ะ
第2戦開始。
โดนลม ไป ตั้มกระสุนวงจักร
準備完了だ。
เฮ้ย เอาผมวาร์ปแล้วทำไมไม่ไปอ่ะ อะไรวะ วาร์ปแล้วยังติดอีก โอ้โห ซวยเลย ไป เอาคืน ชอบนะ ชอบเป็นท่าที่รู้สึกว่าชอบมากที่สุดในเรื่องนารูโตะแหละ เท่อะสัตว์หางรวมกับซูซาโนโอนี้คือเท่จริงๆ เกือบเมื่อกี้เกือบ ไป เฮ้ยเราได้ปะ <laughs> ตายเลยไหมมันจะตายเลยไหม
一寸の隙すら
ตายเลยวะ
勝負あり。そこまで。
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ก็เอามอนมาแจก
反省すべき点がいくつもある。